สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2 ทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพบกับครูสุอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สำหรับวันนี้นะคะครูสุก็จะมาพูดถึงเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติกันนะคะ เรื่องแรกก็คือนะคะ บทเรียนที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ จะมี2หัวข้อใหญ่ๆนะคะเรื่องแรกก็คือเรื่อง สุขภาพของเรานะคะ เรื่องที่2ก็คือเรื่อง ความปลอดภัยในชีวิต ในแต่ละข้อก็จะมีข้อย่อยๆออกมาอีกนะคะ ก็คือ ในเรื่องสุขภาพของเราก็จะมีเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติ สื่อโฆษณาอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพ และข้อที่3โรคที่ควรรู้นะคะ ความปลอดภัยในชีวิตนะคะ มันก็จะมี แบ่งย่อยๆ อีก3หัวข้อก็คือเรื่องสารเสพติด ข้อควรรู้เกี่ยวกับยา สื่อกับตัวเรานะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะครูสุจะพูดถึงเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ ในเรื่องแรกก็คือสุขบัญญัติแห่งชาติ การมีสุขภาพที่ดีต้องเริ่มจากการดูแลตนเอง โดยการเห็นความสำคัญของการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ การมีสุขภาพที่ดีนั้น เราต้องมีสุขนิสัยที่ดีด้วยนะคะ โดยการปฏิบัติตามหลักของสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ ซึ่งเป็นการปฏิบัติตนตามสุขภาพขั้นพื้นฐานนั่นเองนะคะ เพื่อสร้างเสริม สุขภาพ เพื่อลดความเสี่ยงจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ รวมทั้งอันตรายต่อสุขภาพที่เกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันนะคะเรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะนักเรียน ข้อที่1ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดนะคะ ข้อที่2รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธีนะคะ ข้อที่3ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและหลังการขับถ่าย ข้อที่4กินอาหารสุกสะอาดปราศจากสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดสีฉูดฉาดนะคะ ข้อที่5งดบุหรี่สุราสารเสพติดการพนันและการสัมสอนทางเพศ ข้อที่6สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ข้อที่7ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท ข้อที่8ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ข้อที่9ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ ข้อที่10มีสำนึกต่อส่วนรวมร่วมสร้างสรรค์สังคมนะคะ ครบ10ข้อแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือสุขบัญญัติ10ประการนั่นเองนะคะ ทีนี้ครูสุก็มีงานให้นักเรียนนะคะ เมื่อเรารู้จักสุขบัญญัติแห่งชาติครบกันแล้วนะคะ ทั้ง 10 ข้อ การบ้านในวันนี้นะคะ ครูก็ให้นักเรียนนะคะ ถ่ายภาพตนเอง ขณะปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ โดยให้เลือกมาคนละ1ข้อนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมพิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นลงในรูป อัปโหลดใส่อัลบั้มส่งงานในกลุ่มไลน์วิชาสุขศึกษานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ